พี่ครับ ผมกลัว ผมขอหลบด้วยนะครับอืมพี่ทหารใจดี อืมผมกลัวตัวสั่นไปหมดแล้วครับพี่ครับขอบคุณนะครับที่ให้ที่หลบนะครับพี่ครับอืมอืม โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับพี่ทหาร
หนูอย่ากลัวนะครับไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่นี่แหละ
ใจดีจังเลย
แต่มันจะเสียงดังหน่อยนะมันเป็นปืนใหญ่นะครับ
อืม ขอหลบแป๊บนึงนะ
น่าสงสาร จะลุกก็อยากลุกหมาก็มานั่งตัก
อืมกลัวกลัวกลัว อยู่ในอ้อมกอดพี่ทหาร
หมาชาวบ้าน ตื่นเสียงปืนใหญ่ครับ
ดีใจจังเลยอะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ทหารใจดี
กลัว โอ้น่าสงสารลูกเอ้ยสั่นดิ๊กดิ๊กเลย
ขอบคุณครับ
อยู่พี่แล้วแหละไม่ต้องกลัวแล้ว เนี่ยโดดขึ้นตักเลย
เอาเลยของพี่อะยืนกัน เนี่ย